สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุก ตราเรือใบไข่มุก กลับมาในช่วงสุดท้ายรายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ คุณผู้ชมค่ะถ้าพูดถึงข้าวถือว่าเป็นอาหารหลักของประเทศไทยเรานะคะ และที่สำคัญพื้นที่ปลูกข้าวโอ้โหมีอยู่หลายพื้นที่เลย ปัตตานีถือว่าเป็นอีกหนึ่งแหล่งปลูกข้าวที่สำคัญ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับเกษตรกรต้นแบบด้านข้าว Smart Farmer นะคะ ติดตามทีมงานเราไปเลยค่ะ คุณพัชรีโชติรัตน์เกษตรกรต้นแบบ Smart Farmer ด้านข้าว ตำบลตะโละอำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานี ดำเนินชีวิตตามรอยบรรพบุรุษ ด้วยการเป็นชาวนา ชาวสวน และได้เข้าเป็นสมาชิกกลุ่มยุวเกษตรกรบ้านป่าสี ด้วยความตั้งใจที่จะเป็นเกษตรกรที่ดี จึงสมัครแข่งขัน เพื่อเข้าอบรม และศึกษาดูงานในสถานที่ต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศ เช่นประเทศญี่ปุ่น และประเทศอินเดีย นำความรู้และประสบการณ์จากการไปศึกษาดูงาน กลับมาพัฒนาตนเอง พร้อมถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับเยาวชนในหมู่บ้านต่อไป
เดิมเดิมทีตัวดิฉันเองก็มีพี่น้องเจ็ดคน แม่ให้ที่ดินแค่ครึ่งไร่ แล้วก็มาทำเกษตรตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ แล้วก็เป็นยุวเกษตรกรอยู่ก่อน ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เป็นยุวเกษตรกร แล้วก็มาเป็นที่ปรึกษายุวเกษตร แล้วก็ไปเรียนรู้โครงการแลกเปลี่ยนที่ญี่ปุ่น แล้วกลับมาเริ่มดำเนินการปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ แล้วก็มาเป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ก็คือเริ่มต้นด้วยตัวเอง โดยที่ทำกันไปกับครอบครัว โดยที่เราเกิดมาแบบแต่ละคนไม่เหมือนกัน เราก็เลยลองผิดลองถูกมาตลอด ก็จนถึงปัจจุบันนี้ก็ตัวดิฉันเองก็ภูมิใจว่ามีความสำเร็จก็คือตัวดิฉันได้มีที่ดินร้อยไร่ได้แล้วค่ะ ปลูกปาล์มห้าสิบไร่ มีสวนยางแล้วก็มีนาค่ะ แล้วเป็นศูนย์เรียนรู้ด้วย เป็นศูนย์เรียนรู้เจ็ดไร่ แล้วก็เป็นโคกหนองนาตรงนี้ก็คือสามไร่ค่ะ
จากการที่ได้มุ่งมั่นพัฒนาตนเอง จนประสบผลสำเร็จมาถึงทุกวันนี้ คุณพัชรีโชติรัตน์ยังคงดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรพระมหากษัตริย์ไทยรัชกาลที่ เก้า อย่างจริงจัง มีรายได้เพียงพอที่จะดูแลครอบครัวได้อย่างสมบูรณ์ และที่สำคัญให้ชาวบ้านที่อยู่รายรอบ โดยไม่เลือกว่าจะเป็นพี่น้องทั้งชาวพุทธหรือชาวมุสลิม ได้เข้ามาศึกษาช่วยเหลืองานกันอย่างสงบสุข
ที่ศูนย์เรียนรู้ของดิฉันก็คือ หนึ่ง ทำนา แปดสิบเจ็ด ไร่ มีโรงสีข้าว มีโรงสีข้าวเอง แล้วก็ เป็ดก็เลี้ยง แล้วก็เอาพวกรำแกลบที่มีจากในโรงสีมาให้เป็ดกิน แล้วก็เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ เลี้ยงด้วง เลี้ยงชนรงค์ เลี้ยงลูโละ แล้วก็เลี้ยงไก่ไข่ และปลาดุก ปลาสวาย ปลาทับทิม แล้วก็มีเป็ด มีไก่ไข่ แล้วก็มีวัว ยี่สิบแปด ตัว ค่ะ แล้วก็ปลูกผักกลางมุ้ง ก็คือผักยกแคร่เก้าหลัง แล้วก็ มีมีจิ้งหรีดอะไรหลายๆอย่างอะค่ะ ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ฐาน เรียนรู้ที่มีอยู่ อ่า ข้าวเรา ข้าวของเรานี้เราได้งบประมาณของโครงการ นา นาแปลงใหญ่มางบ สาม ล้านอะนะ เราได้รถเกี่ยว รถอัดฟาง รถเกี่ยวข้าว เราก็เลยได้ลดต้นทุนตรงนี้ไปเยอะมาก แล้วก็เราก็สามารถที่เอามา เกี่ยวข้าวเองโดยที่จ้างลดต้นทุนแล้ว แล้วก็เราได้ข้าวมาก็ต่อไร่ก็ ห้าร้อยหกสิบ กิโลต่อไร่ แล้วเรามาสีข้าวขายเอง แล้วรำเราก็ขายเอง เพราะว่าที่นี่ตัวดิฉันเองเป็นจิตอาสา แล้วก็สามารถที่เอาข้าวไปขายที่ทหารได้ ก็ส่งกิโลละ ยี่สิบห้า บาท เราทำนาเอง สีข้าวเอง ขายข้าวเอง เราไม่มีพ่อค้าคนกลาง เราได้เต็มๆ
จากการมุ่งมั่น ขยันและอดทน ในการประกอบอาชีพเกษตรกร โดยยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง คุณพัชรีโชติรัตน์ยังคงเดินหน้าพัฒนาองค์ความรู้ต่อไป และส่งต่อให้รุ่นลูก รุ่นหลาน รวมถึงคนในหมู่บ้าน ให้มีความสุขและกินดีอยู่ดีอย่างยั่งยืน ถือเป็นเกษตรกรคนเก่งอีกหนึ่งท่านนะคะ ที่สามารถเป็นเกษตรกรต้นแบบในด้านการปลูกข้าวได้ มีเมล็ดพันธุ์ที่ดีปลูกข้าวมาได้ผลผลิตที่ดี แล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือรายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมกันได้ทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา ห้านาฬิกาทางช่อง เอ็ม คอท เอช ดี กดหมายเลข สามสิบ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ปุกพร้อมด้วยทีมงาน Farm Channel ทุกคนลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
ครับสำหรับ ภารกิจของสำนักงานพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเรามีภารกิจหลักๆอยู่สองประการนะครับในประการที่หนึ่งก็คือในเรื่องการเผยแพร่พระกิตติคุณและพระอัจฉริยภาพของพระมหากษัตริย์ทางด้านการเกษตร ประการที่สองก็คือในเรื่องของการขับเคลื่อนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปสู่การปฏิบัตินะครับ เนื่องใน โอกาสที่เป็นเดือนสำคัญคือเดือนธันวาคมนี้นะครับก็จะมีวันที่สำคัญคือวันพระราชสมภพของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับแล้วก็เป็นวันพ่อแห่งชาติเป็นวันดินโลกด้วยนะครับทางสำนักงานพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติก็ถือโอกาสนี้จัดมหกรรมในหลวงรักเราภูมิพลังแผ่นดินนะครับซึ่งจะเป็นการเผยแพร่พระเกียรติคุณของพระองค์ท่านในด้านของดินในด้านของการเกษตรนะครับซึ่งท่านทรงพระมหากรุณาธิคุณอย่างอเนกประการต่อประสบนิกรชาวไทยครับจะจัดขึ้นระหว่างวันที่สามถึงวันที่หกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเวลา แปดนาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ที่สำนักงานพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติปทุมธานีแล้วก็มีการถ่ายทอดทางออนไลน์นะครับทาง Facebook และก็ทาง YouTube ของสำนักงานพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติครับ